ปลูกชะอมครับผม นี่นะ ชะอมต้นหนึ่งเนี่ย เราก็ตัดนะครับ นี่นะ ตัดเลย ตัดเชือกออก ชะอมปลูกง่ายครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ปลูกก็ลอก ลอก เพราะว่ามันงอกหมดแล้ว มันรากมัน เราก็เอามันมุดลงนะ เอามันมุดลงนั้น ก็เอาดินนี่กลบเข้าไป ถ้ามันโดนดินโดนน้ำเนี่ย น้ำผมก็เปิดดูแล้ว ดูว่าหลุมเท่าไหร่อ่ะ เราก็เปิดอย่างนี้ ชะอมอ่ะ ดูดิ เนี่ย โอเค แล้วเราก็ปลูกนี่ ถัดไปนี่หลายต้น อันนี้ เนี่ย นี่นะ ดูชะอมนะ ยอดมัน เนี่ยนะ พรุ่งนี้จะตัดแล้วเนี่ย ชะอม ชะอม ยอด อันนี้ต้นเก่าฮะ อันนี้ต้นเก่า ต้นปีที่แล้ว แล้วอันนี้ต้นใหม่ มะเขือมันยังไม่ตายนะ เดี๋ยวเขาหมดอายุเขาก็ตายเองมะเขือ เนี่ยครับ อันนี้ต้นเล็กๆ ผมกะว่าปลูกนะ วันนี้ผมซื้อมาอีก 100 ผมจะปลูกให้เต็มเลย เต็มทีนี้เราเก็บเที่ยวหนึ่งก็ <coughs> ได้ประมาณ 300 กว่าบาท ก็โอเคครับ 2-3 วันนี้ได้ 300 กว่าบาทนี่ก็โอเคนะ ตอนนี้ผมจะมาไล่ปลูกชะอมเนี่ย ผมปลูกแล้ว นี่ต่อไปตรงนี้ก็จะปลูกตรงนี้นะ น้ำออกนี่ เห็นไหม เนี่ยน้ำออกแล้วขุดตรงนี้ เอาเสียมนะครับ จัดการไปเลย